สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรอร่อยๆทานกันนะคะ วันนี้ดาจะทำบาร์บีคิวซี่โครงหมูนะคะ
Hot.
พอดีแฟนดาเนี่ยเขาก็อยากกินมาหลายวันแล้ว ดาก็อยากหาอะไรที่เป็นอาหารบ้านเขามาให้เขาทานบ้างนะคะ เพราะหลายวันแล้วที่ดาทำแต่อาหารไทยก็สงสารเขาเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่ได้เมียไทยมาเนี่ยส่วนมากเหมือน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะกินอาหารไทย สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแหละที่จะไปกินอาหารบ้านเขาเองนะคะขั้นแรกดาก็เอาหมูนะคะมาล้างแล้วก็เอาพังผืดที่อยู่ติดกับซี่โครงนะคะ ออกให้หมดนะคะ แล้วก็ตอนเราล้างน้ำนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ถึงจะเอามาหมักนะคะ หมักซี่โครงกับเกลือ โดยที่เราโรยเกลือนะคะ บางๆนะคะ ให้ทั่ว ซี่โครงนะคะ แล้วต่อด้วยโรยพริกไทยดำป่นนะคะ แล้วก็ผงกระเทียม แล้วก็ถ้าใครอยากให้มันมีความเผ็ดร้อนนิดนึงก็อาจจะเติมผงปาปริก้านะคะ ถ้าใครไม่มีผงปาปริก้าก็ใช้พริกพริกป่นของบ้านเราได้เลยนะคะ ใช้ลงไปเลยค่ะ อันนี้ดาใช้ปาปริก้า แล้วก็มีพริกต่างประเทศนิดหน่อยเพื่อให้มันมีความเผ็ด หลังจากนั้นนะคะ เอาไปหมักไว้ในตู้เย็นประมาณสักสี่ชั่วโมง